สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ชื่ออะไรคะ
แม่เนยจันทรสาขาค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่เนี่ยเป็นกลุ่มอะไรคะ
กลุ่มทอผ้าเสื้อเย็บมือบ้านพึ่งแดดหมู่ที่หนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วที่นี่ผลิตอะไรบ้างคะแม่
ผลิตผ้าขาวม้าและก็ทอผ้าพื้นพวกนี้
ค่ะ อืม
และก็ผ้าย้อมคามด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วสีธรรมชาติที่นี่ใช้สีอะไรบ้างอะแม่
ก็ มีมีหลายอย่างไม้
ค่ะ
ไม้ทุกไม้จะมีสีหมดนะลูกเออมันจะเป็นสีได้ทุกทุกสีทุกอย่างนะทุกอย่างต้องมีสีหมด
อ๋อ ค่ะ
ไม้นะมันจะเป็นไม้เอ่อคูนไม้ประดู่
ค่ะ
ไม้สะคาม
ค่ะ
ไม้สะเดา ไม้
ค่ะ
หลายๆอย่างรวม
อ๋อ รวมทั้งหมดกี่ชนิดคะ
เก้าชนิดค่ะที่มาทออยู่ในกลุ่มของเราจะเป็นสิริมงคลนะลูกนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเปลือกไม้นะเปลือกไม้ทุกชนิดนะเป็นสิริมงคลแก่กลุ่มของเรา
ค่ะ
ผ้าด้วยเวลาเราย้อมสวมใส่ก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัย
ค่ะสี
สบาย
สีนี้เป็นสีจากอะไรคะสีน้ำตาล
เอ่ออ๋อสีนี้นะเป็นจากไม้ประดู่ลูก
ค่ะแล้วสีน้ำเงินสีคราม
เออ อันนี้เป็นคามค่ะเออค่ะ
อ๋อเป็นครามนะคะเป็นสีครามด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะแม่
ก็เป็นเสื้อลูก
ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
เสื้อ แปดร้อยค่ะ
อืมราคาเริ่มต้นที่แปดร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าขนาดใหญ่กว่านี้แพงขึ้นไหม
แพงขึ้นค่ะมันจะมีไซส์ว่า
อืม
เอ็กซ์ แอล เบอร์ L M ค่ะมันจะมีราคาก็ หนึ่งพัน บาท พันสอง ถ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะมันมันจะเป็นตัวใหญ่
ค่ะ
เออ เอ็กซ์ แอล ก็ แปดร้อยและก็
มีทั้ง
M ก็หกร้อย
ค่ะ เอมีทั้งสองสีนะคะนี้เห็นกระดุมกระดุมนี่แม่ทำเองไหม เป็นสีของตัวนี้เลยไหม
ก็
คุณมาเย็บเองอ๋อ
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าดูมันเข้ากันสวยมากเลยนะงานประณีตงานทำมือ
เอาเอาผ้าจากนี้เลยค่ะค่ะ
เย็บมือด้วยหรือเปล่าคะ เย็บจักร ใช้
เย็บด้วยจาก
เย็บด้วยจักร
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็มีแบบสีครามเนาะแล้วมีอะไรอีกแม่
ค่ะ ก็ม
อืมี
พวกผ้า นี้ทอผ้าพื้นค่ะเนาะทอผ้าพื้นนี้ก็เป็นผ้า
ค่ะ ค่ะ โอ้นี่ ผ้าพันคอก็มี
อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอค่ะเป็นผ้าพันคอจาก
ค่ะ
เอ่อจากเปลือก เอ่อเข
เปลือกเคสีเหลือง
สีเหลืองเราเราอยากได้สีเข้มเราก็ย้อมนานหน่อย
อ๋อ ค่ะ
เอ่อสีอ่อนๆแบบนี้ก็ประมาณสามสิบนาทีค่ะ
เปลือกเคนี่เอ่อใช้แบบเย็นหรือแบบร้อนคะหรือคือต้มหรือจุ่มเลย
ก็ต้มต้มต้มให้
อันนี้ต้อง
ต้มต้มก่อนค่ะเอาใส่น้ำร้อนค่ะ
ใช้น้ำร้อน ค่ะแต่ครามนี่เขาใช้แบบเย็นใช่ไหมคะ
เย็นค่ะเย็นค่ะอ่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้นะ
อันนี้เป็นผ้าครามเนาะแล้วราคาต่างกันไหมคะสองอย่างนี้
จะจะ อ๋อก็ต่างกันอยู่ผ้าคามก็ ราคาแพงกว่า
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะนี่ผืนใหญ่ผ้าพันคอ
เออ พื้นใหญ่สามร้อยค่ะ
สามร้อยแล้วถ้าเป็นสีธรรมชาติอันนี้
ค่ะ โอ้ธรรมชาติตัวนี้เนี่ยเป็นเอ่อร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เป็นผ้าขาวม้านี่ลูกอันนี้ก็
ค่ะ
ย้อมคามค่ะย้อมคามแล้วก็
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นผ้าฝ้ายย้อมคาม
ฝ้ายจุดเด่นอยู่ที่ฝ้ายใช่ไหมคะผืนนี้
จุดจุดเด่นอยู่ที่ฝ้ายสีขาวก็เป็นฝ้ายเราเข็นมือจากเอ่อจาก
ฝ้ายเขียนมืออืม นี่เป็น
จากพื้นบ้านจากธรรมชาติของเราเองค่ะ
ลองดูลองดูผืนใหญ่ สวยมากค่ะแม่สวยค่ะ
ค่ะ
ผืนใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็
ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวค่ะ
อันนี้ตัดเสื้อได้ด้วยค่ะ
ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวตัดชุดแสกก็ได้
ค่ะตัดเป็นชุดแสกอยู่ที่ดีไซน์เนาะแปรรูปได้
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้สีสวยมากเลย
ไป ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เปลือกเขกับคามนะคะ
สีเข้ม
อ่า
สีสวยมาก
เราเราย้อมให้เข้ม เราจะ
อ๋อ
มันมันก็จะออกเราต้มนานไปหน่อยต้มนานประมาณชั่วโมง
มีที่นี่ที่เดียวไหมคะ
ก็
สีนี้แบบนี้
เออมีที่นี่ที่เดียวค่ะค่ะดีไซน์แบบนี้ค่ะ
ดีไซน์แบบนี้ค่ะพื้นใหญ่อย่างนี้ โอเคถ้าใครอยากได้ต้องมาที่
อัน เอ
ที่ก่ลุ่มทอผ้า
อ ที่กลุ่มทอผ้า เอ่อบ้านพึงแดดค่ะ
ค่ะที่หมู่หนึ่งเนาะ
ติดเอ่อที่หมู่หนึ่งติดต่อได้ไหมติดต่อได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ คุณแม่เนยจันทราสาขาและก็ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่สองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปเราก็มาชมสินค้าที่กลุ่มทอผ้าบ้านผึ่งแดดหมู่หนึ่งนะคะ ก็คือในส่วนของการทอผ้านี้นะคะ คุณแม่ได้ทอหลายแบบนะคะ มีอันดับแรกก็คือเป็นชุดเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำหนูหน่อยค่ะว่าชุดนี้นะคะอ่าถ้าสำหรับเป็นสตรีผู้หญิงนะคะเขาจะตัด
ค่ะ
ใช้ประมาณกี่เมตร
อ๋อประมาณประมาณสองเมตรครึ่งค่ะ
สองเมตรครึ่งตัวนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะคะ
ผ้าย้อมคามค่ะ
ผ้าย้อมคามนะคะ
ค่ะ
ผ้าย้อมคามคามตัวนี้คุณแม่ได้ต้มเองหรือทำขึ้นมาเองหรือเปล่าคะ
ทำทำขึ้นมาเอง
อ๋อคามของเราได้ปลูกเองอ๋อปลูกเองย้อมเองนะคะคุณแม่มีเวลาในการในการต้มเวลาไหนคะ
อ่ะ เราเราปลูกค่ะปลูกค่ะ ปลูก ย้อมเองค่ะ อันนี้เราไม่ได้ต้มนะลูกคามเราไม่ได้ต้มเราแช่
อ๋อแช่ไว้
เราเราไปเอามาที่เราปลูกแล้วเราก็มาแช่ไว้หนึ่งคืน
อืม หนึ่งคืนนะคะ
เออเช้ามาเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาตีตีแล้วก็มาวันหลังก็เป็นคามเราก็มา
อืม
ย้อมได้
คุณสมบัติของคามนะคะ คามแต่ละตัวนะคะ จะทำให้การสวมใส่การตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอามาตัดเป็นเสื้อผ้า เพราะว่าคามมีคุณสมบัติที่ดีตรงใส่แล้วเย็น
เย็น
ทำให้ผิวของเรานะคะคนที่เป็นภูมิภูมิแพ้หรือว่าเป็นผื่นขึ้นนะคะ สามารถใส่เสื้อที่ตัดจากผ้าคามได้ เป็นการรักษาผิวหนังของเรา
ผิวหนัง
ทำให้ผิวหนังของเราชุ่มชื้นได้นะคะ
ค่ะ
ต่อมาตัวของมาค่ะคุณแม่ หนูสนใจตัวนี้ค่ะคุณแม่ เสื้ออ่าเป็นทรง บุรุษนะคะ
ค่ะ
ทรงบุรุษตัวนี้
ทรงภาษาลีภาษาลีสูตรภาษาลีค่ะ
อ่าทรงพาสาลี อ่าค่ะผ้าตัวนี้ประกอบไปด้วยผ้าอะไรสีอะไรบ้างคะจากทำจากอะไรบ้าง
อ๋อตัวนี้นะคะตัวนี้ก็ทำจากคามลูก
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายสีขาวธรรมดาลูกแต่ตัวนี้ก็เป็นผ้าย้อมย้อมไม้ไม้ประดู่ลูก
อ๋อ
อ่าอ่าสีนี้น่ะ
ในตัวนี้มีไม้จากธรรมชาติกี่ตัวคะ
ค่ะ กี่กี่ กี่สีเหรอลูกอ๋อมัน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 มีสองสีมันมีสีครามแล้วก็สีเอ่อเปลือกไม้ประดู่ค่ะเออ
กี่สีจ้ะ อ๋อคุณแม่จำหน่ายตัวที่เท่าไหร่คะ
ตัวละหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชมตามไซส์ตามขนาดของ
ค่ะ
อ่าของของผู้ที่สวมใส่นะคะถ้าอ่ามีไซส์ที่มากขึ้นก็จะเพิ่มจำนวนราคาขึ้นไป
ค่ะ ก็ เพิ่มเพิ่มจำนวน
ก็อยู่ที่ประมาณร้อยถึงสองร้อยเพิ่มเพิ่มราคาขึ้นไปนะคะตัวต่อมานะคะคุณแม่หนูสนใจตัวนี้ค่ะคุณแม่
ค่ะ
ตัวนี้ก็สวยงามนะคะทำจากผ้าอะไรคะแม่เดิน
อ๋อตัวนี้
ค่ะคุณแม่ลองหันไปทางท่านผู้ชมดูค่ะผ้าตัวนี้นะคะทอยังไงคะคุณแม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิคะ
ค่ะ อ๋อตัวนี้ก็สีย้อมเปลือกผางเหมือนกันเลยค่ะค่ะ
อ่า ค่ะอ๋อเปลือกผางเปลือก
เปลือกผางแล้วก็
ฟาง
ใช้ใช้ได้สองสองสีค่ะเออเออ
ฝาง ค่ะ แม่ไปเอามาจากไหนคะสีเปลือกไม้ไม้ตัวนี้นะคะ
ไม้ผางนะก็ที่เออที่บ้านเรานี่แหละลูก
อ่ะค่ะ ขึ้นตามทุ่งนานะคะท่านผู้ชม
มันคือตามป่า
ตามป่านะคะถ้าว่าเป็นคนรุ่นอย่างดิฉันนี่คงไม่ทราบแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะคะต้องให้คุณแม่พาไปดูคุณแม่มีวิธีการทำอย่างไรคะ
ตามป่า มัน ค่ะ อ๋อ
เอาแก่นมันมา
เอาแกง
เอาแก่นมันมาแล้วมาทำยังไงต่อคะเล่าค่ะ
แกงมา มาต้มลูก ต้มแล้วก็ประมาณสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนี่เราก็เอาออกแล้วก็เราก็มาย้อมลงไปถ้าอ้ยากได้สีเข้มเราก็ย้อมหนึ่งชั่วโมง
โอ โอ้
ถ้าสีสีจางเบาๆก็ครึ่งชั่วโมงเราก็เอาออกได้ลูก
จ้ะ ก็เป็นภูมิปัญญาที่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะอ่าเป็นไม้ไม้ฝาง
ค่ะ ไม่ผ่าลูกค่ะ
ไม้ฝางนะคะท่านผู้ชมก็คือได้มาจากอ่าต้นไม้ในป่าขึ้นตามธรรมชาติในทุ่งนาของเรานะคะ
ไม่ผ่า ค่ะ
ก็คุณแม่ก็ได้ความรู้จากอ่าคนรุ่นหลังนะคะนำมาย้อมผ้านำมาผสมผสานกับนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นของเรานะคะอ่าในส่วนของมีเสื้อแล้วมีผ้าอะไรอีกไหมคะที่คุณแม่อยากเสนอท่านผู้ชมค่ะ
เออ นี่ก็
อ๋อตัวนี้คือ
ลาย
นี่ก็
ผ้า
เดียวกัน
เป็นผ้าลายน้ำไหลลุงอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลายเดียวกันนะ
เป็นผ้า
ลายน้ำไหลนะคะท่านผู้ชมก็คือคุณแม่บอกว่าเป็นลายน้ำไหลทอจากอ่าขนาดความกว้างเป็นยังไงคะคุณแม่เล่าให้หนูฟังหน่อย
ค่ะ อ่า ค่ะ กว้างหกสิบเนี่ยยาวสองเมตรค่ะ
ค่ะ กว้างหกสิบยาวสองเมตร
เป็น เออเป็นผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอในนี้มีสี
เราจะทำอ๋อ
สีค่ะ
อ๋อสีเหลืองค่ะสีเหลืองกับสี
สีคราม
สี
เส้น
สีสีชมพู
อ๋อ สีสีครามจากกับสีชมพูทำไมออกเป็นสีนี้ล่ะคะคุณแม่
ไม่ไม่ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะอ่าสีเหลือง
อ๋อค่ะ ก็คือเป็นเป็นได้สองสองสีผสมกันนะคะท่านผู้ชมก็คือ
ก็ สอง สองสีผสมกันค่ะ มัน
อ่าเส้นแรกจะเป็นเส้นผ้าครามนะคะ
จ้ะ
เส้นที่สองจะได้จากไม้เปลือกมะม่วงนะคะคุณแม่ทอผสมกันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ กัน
ก็จะออกเป็นสีออกอ่าอมม่วงหน่อยนะคะดูดูจากสังเกตสีผ้านะคะ
จ้ะจ้ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะลักษณะเด่นเหมือนกันทุกที่เลยนะคะ
เขา เขาจะ
จากที่หนูเห็นมา
เรียกว่าลายน้ำไหลเนี่ยเนี่ย
อ่าเรียกลายน้ำไหลนะคะ ท่านผู้ชมก็คือคุมได้ทั้งคนที่เป็นผู้หญิงลักษณะที่ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่สามารถคุมได้นะคะ
ค่ะ อ่ะ จะจะ จะ
ผ้าก็จะมีเหมือนกันนะคะ คุณแม่เนี่ยลักษณะของการเก็บได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เก็บยังไงคะคุณแม่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิคะว่าเราเก็บอย่างไรบ้าง
อ๋อตัวนี้เนี่ยเวลาเราทอนะลูก เอ่อเผื่อครบสักสองเม็ดแล้วเราก็ เว้นระยะไว้ตัดเออไว้เป็น
จ้ะ
<laughs> ไว้เป็นตัวเก็บ
ฟัน ใช่ไหมไว้เก็บ
อ่า
ค่ะ
ฟัน
แม่เป็นตัวเก็บเราก็ตัดแล้วก็ทอผืนใหม่ไปเรื่อยๆลูก
ค่ะ อ๋อ แล้วทีนี้มันก็จะเกิดความยาวของผ้าที่เหลือนะคะพอเหลือเสร็จถ้าเราไม่ทำแบบนี้ไม่เขาเรียกว่าบ้านเราเรียก
อ่า ก็ ค่ะค่ะ
เรียกเรียกไงคะแม่ <laughs> อ่า
ฟันได้
เออ
ฟันได้
ใช่ไหม
ปั้นได้
นะคะฟันได้ถ้าเราไม่ฟันได้นะคะ
ปั้นได้ แม่
อ่าได้มันก็จะพันกันนะคะ
มันมันก็ มันมันก็จะพันกันแล้วก็ไม่สวยดูก็ไม่แน่นเก็บไม่เรียบร้อย
ก็ต้องฟันไว้จ้าก็จะไม่สวย โอ้ได้ได้ค่ะ
ทีนี้เราก็มา พันพันแล้วก็มามาทำตัวนี้แหละให้ให้มันแน่นมัดเป็นปอยไว้
มัดเป็นปอยไว้ จ้าที่นี่ขายผืนเท่าไหร่คะ
ค่ะ นี่น่ะขายร้อยห้าสิบเอง
ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะคุณแม่บอกอีกครั้งสิคะ
เบอร์ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่สองค่ะ
ขอให้ไม่เจอโอเคค่ะ